สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูอะไรเอ่ย นี่หลังบ้านนะคะ เอ๊ะ ตากอะไรไปดูกัน มีฝาพัดลมเก่าครอบไว้ด้วย อะไรคะ เปิดดูซิ อันนี้กันนกมาเจาะนะคะ กันแมงวันและนก อะไรเอ่ยนี่ กล้วยตากนะคะ ใส่ในถาดสเตนเลส แล้วก็ครอบไว้กันแมงวันและนก นกกระจอกแถวนี้ชอบมาจิกกินนะคะ อันนี้เราตากมาได้ทั้งหมด 3 วันแล้วนะคะ ตากวันแรกก็คือกล้วยสุกธรรมดา ปอกเปลือกแล้วก็ตาก หลังจากนั้น เย็นวันแรกเราก็ วันที่ 2 ก็ตากอีกนะคะ และเย็นวันที่ 2 ก็มากด เอาหาไม้กดให้กล้วยแบนนะคะ หลังจากนั้นเช้าวันที่ 3 ก็ตาก ตากอีกนะคะ กลับหน้าหลังด้วย ทุกวันจะกลับกล้วยด้านหน้าด้านหลัง หลังจากนั้นอันนี้ก็ 3 วันแล้ว 3 วันแล้วใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนี้ก็จะนำกล้วยนี้ไปเข้าฝาอบนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อาจจะมากับฝุ่น อากาศอะไรต่างๆนะคะ ตามไปดูการเข้าฝาอบเลยค่ะ เราจะเข้าฝาอบประมาณ 5 นาทีนะคะ 5 นาที เปิดไฟก่อน เสียบปลั๊ก นี่คือฝาอบนะคะ ฝาอบธรรมดา เราก็จะนำกล้วย นำจาน จานสเตนเลสนะคะ เรียงให้ทั่ว อบไม่ต้องนานมากเพราะกล้วยจะไหม้ อบเพื่อฆ่าเชื้อโรคในอากาศที่เราตากแดดนะคะ ยุคนี้เชื้อโรคในอากาศก็มี แล้วก็ขั้นตอนการกดให้แบนใช้ไม้ไผ่สะอาดคลึง ก็อาจจะมีเชื้อโรคลงได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำกล้วยนี้เข้าฝาอบ นี่นะคะ อบสัก 5 นาที ก็จะเก็บใส่ Tupperware แล้วผึ่งให้เย็นแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ เอาไว้รับประทานหลายๆวัน ใช้ไฟประมาณ100ไฟ 175 นะคะ ใช้เวลาประมาณ อันนี้เปิดไว้ 7 นาทีนะคะ อันนี้เครื่องมันเก่าแล้วมันจะไม่เด้งนะคะ จะต้องคุมเวลาเอง อันนี้ผ่านไป 5-7 นาทีแล้วนะคะ ส่องดู ร้อนๆเลย โอเค ผึ่งไว้ให้เย็น แล้วเดี๋ยวก็จับใส่ทัปเปอร์แวร์ปิดฝาเข้าตู้เย็นนะคะ ตอนนี้ผึ่งไว้ให้เย็นก่อน ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ